楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
อ๋อเออเดี๋ยวไปเจอกันตรงนี้นะ
เฮ้ยคุณคุณทำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จะทำทำเงินตกอะครับ อันนี้เงินของคุณนะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
มันตกจริงๆอันนี้ของคุณนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะคุณ
เอาไปครับเอาไปครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอาไปครับเอาไปครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คุณอีกแล้วเหรอคุณมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย พี่ปุ๊ก
คุณมาแย่งแฟนผมอีกแล้วเหรอ
พี่ปุ๊กอย่าไปทำเขานะ
อย่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายภาษาญี่ปุ่นก่อนนะครับ
พี่ปุ๊ก
นะครับอีกแล้วนะครับ มาตากะ มาตากะครับ มา มาอีกแล้วนะครับ มาตาคิตากะมาตาคิตากะครับ คุณอีกแล้วนะครับ คุณอีกแล้วนะครับ มาตาอานาตากะ มาตาอานาตากะครับ อีกแล้วมาตากะมาตากะ มาอีกแล้วมาตาคิตากะมาตาคิตากะ คุณอีกแล้ว มาตา อานาตากะ มาตา อานาตากะ ไม่ไม่ใช่เข้าใจผิด
ตกลงคุณอะไรเนี่ย
อ๋อพี่ปุ๊กไม่ใช่นะคะพี่ปุ๊กเขาเขาโอ๊ยเขาโอ๊ย
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจผิดครับ 楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส